ใช่แล้วค่ะ การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เหมือนพี่ชายคนนี้เลย เจอกี่ทีก็สดใสตลอด ขอต้อนรับพี่ชมพูฟุตตี้ค่ะ
สวัสดีครับอ่าแน่นอนครับผมวันนี้ก็มาพร้อมกับสินค้าขายดีมาก
โอ้เหรอคะพี่
อ่าฮะของเบญจออยนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซีเคอร์มินนะครับ
อืม
น้ำมันสกัดสิบชนิดที่หลายต่อหลายคนรู้จักทั่วประเทศแล้วตอนนี้
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าพี่ก็ขายมาแนะนำมายาวนานหลายปี
อืม แต่ขวัญยังไม่ค่อยรู้จักค่ะ เผื่อคุณผู้ชมยังไม่ค่อยรู้จักพี่ฟุตตี้ช่วยแบบว่าอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะ
เหรอ ได้ ได้เลยคืออย่างนี้นะครับคือสุขภาพอ่ะ
อืม
ตอนนี้วัยนี้เมื่อก่อนเป็นชมพูฟรุตตี้นะครับแล้วก็มาเป็นชมพู
อืม
fifty
อืม
ตอนนี้จะเป็นชมพู sixty แล้วอ่า
ว้าย จะหกสิบแล้ว
ใช่ก็อยากจะบอกว่าผ่านช่วงเวลาของวัยรุ่งเรืองของสุขภาพแล้วก็วัยร่วงโรยมาจนกระทั่งมาดูแลสุขภาพแล้วตอนนี้กลับกลายเป็นหนุ่มอีกครั้ง
อืม โอ้โฮ
ไม่ถึงขนาดสิบสี่อีกครั้งนะ
แต่ว่าดูสดใสขึ้นนะคะ
ถูกต้อง
อืม
คือคนทุกคนนะครับตามวัยนะครับมันก็ต้องมีความเสื่อมตามสภาพแต่บางทีเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองไม่ดีทำให้มันเสื่อมเร็วขึ้น
อืม ค่ะ เออนะ
พี่เจอเบญจออยล์ซีเคอร์มินนะครับตัวนี้พี่รับประทานมาสิบปีแล้ว
ค่ะ โอ้โฮ
จริงๆเช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดโอ้โหควบคู่ไปกับการทานอาหารคือต้องดูแลสุขภาพแบบที่ทั้งคุณหมอเขาแนะนำ
อืม ค่ะ
กินอาหารให้ครบ
อืม
นอนให้พอ
จ้ะ
ออกกำลังกายบ้าง
โอ้ ดีมาก
นะแค่นั้นแล้วก็เสริมด้วยเบญจออยล์ซีเคอร์มินตัวนี้นะครับ
ค่ะ
จะบอกว่าชีวิตพี่ตอนที่เป็นนักดนตรีเป็นนักร้องในไนท์คลับ
อืม พี่นอนดึกอะสิ ถ้าอย่างงั้นน่ะ
พี่นอนเช้า
ว้าย สุขภาพมันจะไม่ไหวเอานะพี่ชมพู
แล้วมันเป็นอย่างนั้นโดยตลอดมาจนถึงปัจจุบัน
อืม
คือตอนที่เป็นนักร้องก็เลิกตีสามตีสี่
ค่ะ
กินข้าวต้ม
อุ๊ย
อ่ะเมื่อก่อนสังคมไทยเรากลางดึกนี่เขาโต้รุ่งกัน
กิน กินดึกด้วย นอนเช้าด้วย
พระออกมาแล้วล่ะครับเห็นพระถึงได้กลับเข้าบ้าน
<chuckles> ค่ะ
หลังจากนั้นไปทำงานเบื้องหลังก็อยู่ในห้องอัด
อืม อืม
ทำงานกันเช้าเลยฮะ
ค่ะ
บางทีข้ามไปถึงบ่ายก็มี
โอ้โฮ
หลังจากนั้นเองนะครับก็กลายเป็นคนนอนดึกเพราะว่าชอบใช้เวลากลางคืน
อืม ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแล
อ๋อค่ะ
ปิ้งย่างดึกๆนี่ก็กินนะ
โอ้โฮ จัดเต็ม
หมูกระทะนี่ชอบนะทุลงทุเรียนนี่ไม่เคยหนีนะ
ค่ะ อืม
นะทีนี้พออายุมากขึ้นก็เลยพัง
ค่ะ โอ้โฮ
อืม
เพราะ
ตอนพี่สี่สิบเนี่ยพี่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วนะ
ค่ะ มันเหนื่อยง่ายเหรอพี่ หรือ
เหนื่อยง่ายหลับง่ายไม่ใช่หลับง่ายคือนอนแล้วหลับนะนั่งไหนหลับนั่นไปทำงานก็หลับในรายการก็มี
อืม มันก็ไม่ค่อยดีนะอย่างงั้น
ก็ใช่ไงก็เลยดับเขาเรียกว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยดีแล้ว
ค่ะ
นะครับพอดีช่วงหนึ่งก็โชคดีไปเจอเบญจออยล์เข้า
อืม ๆ
แล้วก็อย่างที่บอกคือว่าเราเริ่มรับประทานมาตั้งแต่ตอนอายุสี่สิบเก้า
ค่ะ
ปรากฏว่าทานแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่หนุ่มกว่าตอนอายุสี่สิบบ้า
อืม โอ้โฮ มันรู้สึกตื่นเช้ามาแล้วมันแบบว่าสดใสกระปรี้กระเปร่า
โอ้ยจริงจริงจริงพอตื่นเนี่ยปกติเวลาตื่นมันจะงัวเงียใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนี้พอตื่นมาปั๊บปึ้
นี่มันลุกง่ายขึ้นเออ
นี่ ถูกต้องแล้วระหว่างวันเนี่ยครับสดชื่นไม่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 แบบแบบมึนมึนงงง
ค่ะ อืม
นั่งตรงไหนคิดอะไรช้าๆไม่มีเลย
ไม่ใช่รอเข้ารายการอยู่แล้วนั่งรอ
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคนที่อายุมากขึ้นนะครับหันมาใส่ใจตัวเอง
อืม ค่ะ
เพราะว่าเรายังต้องมีชีวิตมีสุขภาพที่ดีมีความสุขไปกับชีวิตของเราและครอบครัวและคนที่เรารักอีกนานๆในสารสกัดของซีเคอร์มินเนี่ยมีสิบชนิดมีอะไรบ้าง
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เป็นสมุนไพรเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งสิ้น
อืม
มีงาม่อน
อ๋อค่ะโอ้
งาดำ รำข้าว
อืม
มะพร้าว
โอ้โฮ
ถั่วดาวอินคา
โอ้
น้ำมันปลา
ยังมีอีกไหม
น้ำมันกระเทียม
นี่
สารสกัดจากพริกไทยดำสารสกัดจากขมิ้นชันและ flaxseed oil เป็นยังไงความจำโอ้โห
ค่ะ โอ้โฮ โอ้ นี่สุดยอดเมื่อกี้ส่วนผสมไม่ได้ดูสคริปต์เออ
<laughs> อ่า ไม่ต้องอ่านใช่ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
คือสิบชนิดนี้จะดูแลคุณยังไง
ค่ะ
ร่างกายผมพูดให้ฟังนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
อืม
คนเราเวลาที่เราเริ่มมีชีวิต
ค่ะ
เติบโตมารับประทานอาหารเนี่ยมันจะมีการสะสมของไขมันในหลอดเลือด
อืม อืม
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เป็นหนุ่มสาวแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนั้นสุขภาพเราแข็งแรงร่างกายเรายังดีมัน burn ออกไปหมด
จ้ะ
การตกค้างจึงไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายเริ่มเสื่อมมันตกค้างมากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้ขัดขวางการดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์รวมทั้งออกซิเจนที่จะไปเลี้ยงเซลล์อวัยวะและสมอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเสื่อมเร็วกว่าปกติ
อื ม
สารสกัดเหล่านี้เข้าไปช่วยทำให้เส้นเลือดของเราสะอาดเลือดไม่หนืดไหลเวียนดีเอาสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายเลี้ยงเซลล์ได้เลี้ยงสมองได้เลี้ยงหัวใจได้ร่างกายก็กลับมาดูแลตัวเองให้แข็งแรงขึ้น
โอ้ โอ้โฮ